สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา เฉลย วัดป่านะครับผม วัดป่า อยู่ในไบโอม jungle นะ เขาเรียกอะไรนี่แหละเดี๋ยวผมเรียกวัดป่าแล้วก็แล้วกันนะ วัดป่าวัดโบราณอะไรเนี่ย แล้วก็มาสร้างโลกกันก่อน แค่ทีมนี่แหละ ส่วนซีก็ตามนี้เลยนะ -403335258นะ ใส่ตามไปเลยนะ ส่วนใครไม่ทันก็หยุดคลิปแล้วก็ จดไปได้นะเนี่ย นะผมก็จะ ไว้ให้ ใต้ล่างคลิปกันแล้วกันนะ เรามาสร้างกันเลย พอเราเกิดมาแล้วนะแล้วก็ หันขวามานิดนึงเนี่ยทางเนี้ย แล้วก็ บินตรงไปเลยนะ บินตรงไปเดี๋ยวก็จะเห็นเองนะ ตรงมาเรื่อยๆ อ้าวกำ <laughs> กายทำไมวะ อ้าว กำ แหลก นี่นะแล้วก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมทางเดินกัน เอากำ ความลับอะไรนะเหรอ ความลับมันก็คือที่เป็นสวิตช์อะเห็นไหม ที่มันจะมีอยู่3อันน่ะ นั่นแหละผมจะมาบอกนะ เดี๋ยวขอปรับไฟก่อน มันมืด อ้าว ถ้ามันแหลกวะ ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมคงไปปรับ ผม คงต้องไปปรับใหม่ซะละ เนี่ย ตอนอยู่ในวัดนี้ก็จะมีอยู่2กล่องนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องแรกก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นชีวิตที่ผมบอกนะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะ เนี่ยแล้วก็เดินมาทางนี้ก็จะ แล้วก็อีกอย่างนะ ระวังกับดักในนั้นเนี่ย คือว่าเรา เดินเหยียบใยมุมเนี่ย นี่มันก็จะโดนธนูนะ เราก็ควรทุบมันออก มาทางนี้เนี่ยก็จะเห็นใยนะ เราก็อย่าควร อย่าควร แล้วก็อย่า ไปอยู่ใกล้ๆนะเนี่ยเพราะมันจะมี เส้นกับดักอีกเส้นหนึ่งนะแล้วก็ควรทุบไปก่อน นะ ส่วนในกล่องก็จะมี เดี๋ยว ในกล่องก็จะมี เหล็ก4ก้อนทอง3ก้อนแล้วก็เนื้อซอมบี้5ชิ้นนะแล้วก็กระดูก4ส่วนอีกกล่องหนึ่งนะเหรอ มันก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ย นี่แหละที่ผมจะมาบอกนะ ให้เรา กดแรก ลงมา ไม่ใช่สิ ก็กด อันสุดท้ายมาก่อน แล้วก็ อันแรก ประมาณนี้ไหม เนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวนะมันทำไมแหลกจังวะ ผมคงไปปรับ อะไรวะปรับอะไรสักอย่างเนี่ยมันแหลก แล้วก็ทำแบบนี้นะ แล้วก็เดินขึ้นมาตรงบันไดนี่ แล้วก็เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผม เดี๋ยว ที่แรกจะเป็นแบบนี้นะ ให้เรากด อันนี้ลงมาก่อน แล้วก็กด นี้เนี่ย กดที่1แล้วก็กด 1เนี่ย กดสวิตช์ที่1แล้วก็ที่3แล้วก็จะได้ แล้วก็ขึ้นมาตรงบันไดแล้วก็หันขวา อ้าว เดี๋ยวนะทำไมไม่เห็นวะ เดี๋ยวผิดพลาดแล้ว ก็ต้องสับสวิตช์นี้หรือเปล่าวะ แบบนี้ ไม่ใช่ละ กำ ต้องขออภัยนะ มันลืมไปแล้วเนี่ย ครั้งแรกมันก็จะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ควร ไม่ได้ยินเสียงวะ เนี่ยมันจะได้ยินเสียง เดี๋ยวลองไปดูกัน ยังไง ก็จะมีหลุมตรงนี้ แล้วเราก็ไปกด สวิตช์1ใช่ไหม ใช่ปะวะไม่ใช่ละ อ๋อ ผมรู้ละ เอาละ กดนี้ลงมาก่อนแล้วก็ กดนี้ แค่นี้เราก็จะนี่ ลงทางลัดได้แล้วนี่ ส่วนกล่องนี้ก็จะมีโอ้โห กระดูก12นะ ไดมอนด์1ทอง6แล้วก็เอมเมอรัล1แล้วก็เนื้อซอมบี้3นะ ก็เป็นแค่นี้แหละนะ <laughs> เอาผม บอกสับสนอะไรก็ต้องขออภัยนะ อันนี้มันเนี่ยถ้าจะปิดไว้เหมือนเดิมก็ กด อันนี้มาแล้วก็กดนี้เนี่ย แล้วมันก็จะปิด นี่ อย่างนั้นเราก็ต้องทำแบบนี้ก่อนสิ ใช่ปะวะ แล้วก็ ต้องกด อันนี้ก่อนแล้วก็ กดตรงนี้ มันก็จะเปิดใช่ไหมใช่ กด1แล้วก็กด3นะ ก็จะเป็นทางลับ ส่วนกลไกเป็นยังไงนะเหรอเดี๋ยวผมจะให้ดู ประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวมันมืดปักท็อตแป๊บ ประมาณนี้ ตอนนี้มันเดี๋ยวผมทำกลับเป็นเหมือนเดิมแป๊บ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย กลไกมันก็คือเนี่ย ขั้นแรกเราก็ต้องกด1ลงมาก่อนเนี่ย แล้วมันก็จะดึงบล็อกลงมา แล้วก็ไปกดอันที่3นี่นะ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึง ขยับมา ข้างเนี่ย นะกลไกมันก็มีแค่นี้ กดแบบนี้ปุ๊บแล้วก็กดปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้นะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ส่วนใครชอบก็กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ คนซับของผมโอ้โหน้อยมากๆก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย